พรชีวันในตอนจบ EP ที่ 15 และ 16 จะออกอากาศในวันที่ 30 และ 31 สิงหาคมนี้ทางช่อง 3 เวลา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ชีวันมาที่วังจุฑาเทพในระหว่างที่นั่งคุยกับชีวาและได้นึกถึงคุณสรุตที่ได้โทรไปหามัสลินว่าจะโทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดไม่มีคนรับสาย ชีวันก็รู้สึกแปลกๆและสงสัยทำให้ชีวันนั้นได้ขอยืมโทรศัพท์ของละออจันไปโทรหามัสลินเองเพื่อจะให้รู้ว่ามัสลินนั้นไม่รับสายจากใคร มัสลินที่รับสายชีวันที่โทรไปถึงจะงงๆว่าทำไมมัสลินรับสายทันที แปลงเสียงจนมัสลินนั้นจำไม่ได้ ในที่สุดชีวันก็ได้รู้ความจริงและความจริงก็ได้เปิดเผยว่าจริงๆแล้วมัสลินไม่ได้หายไปอย่างที่คุณสรุตนั้นเข้าใจ มัสลินโกหกไม่ยอมรับสายคุณสรุตเพื่อจะลองใจว่าคุณสรุตยังมีใจให้หรือไม่ เพราะในตอนนี้เองมัสลินกำลังจะหย่ากับท่านนาวาทำให้มัสลินคิดจะกลับหันมาคบกับคุณสรุตเหมือนเดิมทั้งที่รู้ว่าในตอนนี้หัวใจของสรุตนั้นมีชีวันอยู่แล้วซึ่งสรุตเองก็เป็นห่วงมัสลินด้วยใจจริงกลัวว่านาวาจะทำร้ายมัสลินอีกครั้งจึงรีบบินไปที่เชียงใหม่เพื่อไปหามัสลินที่บ้านทันทีเมื่อสรุตไปถึงที่บ้านของมัสลิน มัสลินก็เดินออกมาเปิดประตูด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายอย่างที่สรุตได้คิดมัสลินแกล้งทำไม่รู้เรื่องทำให้สรุตมาบอกว่าทำไมมาถึงไม่บอกกันก่อนทำให้สรุตบอกว่าผมโทรมาตั้งหลายครั้งไม่มีคนรับสายทำให้มัสลินอ้างว่าพอดีมีปัญหาอยู่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจเพราะท่านนาวากำลังมีปัญหาเรื่องกับที่มัสลินนั้นถูกตำรวจจับในฐานยาเสพติดทำให้นาวานั้นต้องหลุดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีสรุตจึงได้แจ้งข่าวให้กับมัสลินดูว่านาวานั้นไม่ยอมหย่ากับมัสลินและในตอนนี้กำลังจะถูกเปิดโปงเรื่องการทุจริตในโครงการก่อสร้าง โอกาสที่จะถูกจับเข้าคุกอีกทำให้สรุตนั้นคิดว่ามัสลินอยู่ที่เมืองไทยนั้นไม่ปลอดภัยสำหรับมัสลินซึ่งมัสลินเองก็เตรียมตัวซื้อตั๋วเครื่องบินเอาไว้แล้วเพื่อที่จะบินไปทันทีเมื่อทั้งสองคนได้ไปถึงที่สนามบินในระหว่างการรอเครื่องมัสลินก็โผล่เข้ากอดคุณสรุตและขอโทษมัสลินได้ขอโอกาสอีกครั้งและบอกว่าขอให้ฉันได้กลับมารักเธอเหมือนเดิมได้ไหมซึ่งสรุตก็บอกว่าไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้วเพราะว่าหัวใจในตอนนี้ของคุณสรุตมีแต่ชีวันน้องน้อยคนเดียวซึ่งในระหว่างที่มัสลินกับสรุตนั้นกอดกันอยู่จู่ๆก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อนาวาที่หลบหนีมาตามหามัสลินจนเจอที่สนามบินนาวา ได้ใช้ทุกอย่างและสูญเสียทุกอย่างทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานทางการเมืองที่คาดหวังเอาไว้พังทลายลง นาวาที่เห็นมัสลินคิดจะหลบหนีและยังมาเจอกับสรุตที่อยู่ด้วยกันอีกทำให้เขาแค้นมากคิดจะยิงมัสลิน ซึ่งสรุตที่เป็นคนเอาข้อมูลทุจริตส่งให้กับตำรวจ นาวาจึงโมโห เอาปืนมาจ่อยิงสรุต ซึ่งได้บอกว่าถ้าฉันต้องตายแกก็ต้องตายทั้งหมดแหละ มัสลินกลัวมากสรุตเข้าปกป้องมัสลินทั้งสองคนนั้นเข้าสู้กัน ตำรวจเข้ามาระงับเหตุและสามารถจับนาวาเข้าคุกได้ หลังจากเกิดเหตุ มัสลินก็ได้เดินทางไปอยู่ต่างประเทศและทำให้เรื่องของนาวาเรื่องหย่านั้นได้สำเร็จ หลังจากที่สรุตกลับ มาที่วังจุฑาเทพ พรชีวันที่รู้ว่าพี่สรุตไปหามัสลินมาก็โมโหและน้อยใจสรุตสุดๆ ซึ่งสรุตก็ได้ง้ออย่างไรก็ไม่เป็นผล แล้วในตอนนี้สรุตที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในสระที่เห็นชีวันเดินมาก็เชิญมาเล่นน้ำด้วยกัน แต่ชีวันก็ยังงอนและไม่เล่นด้วย สรุตจึงแกล้งดึงชีวันจนตกลงมาในสระ ชีวันโมโหต่อว่าสรุตว่าไอ้คนบ้าแล้วเล่นอะไรเนี่ย สรุตก็ตวัดเข้ามากอด และไออุ่นอ้อมกอดของสรุตทำให้ชีวันนั้นถึงกับยืนนิ่งและหน้าแดง เมื่อสรุตเข้ามากระซิบข้างหูบอกรักชีวันเพื่อพิสูจน์ความจริง แต่ชีวันก็ยังไม่คงยอมที่จะมาเป็นสะใภ้จุฑาเทพที่วังจุฑาเทพ ซึ่งในที่วังของจุฑาเทพนั้นมีงานฉลองของห้าลิง ที่สามารถรวมพลังช่วยพรชีวาและลูกได้อย่างปลอดภัย ซึ่งในงานวันนี้ทุกคนมากันครบทั้งคุณสรุต คุณฉัตร คุณเพชร รณจักร และรวมถึงสะใภ้จุฑาเทพทั้ง 4 คนที่กำลังมีความสุข ซึ่งในขณะที่ทุกคนนั้นมีความสุขและได้เป็นฮีโร่ คุณภูมิที่ยืนยิ้มอยู่ ชีวันก็ได้แซวว่านี่มันงานห้าลิง แล้วคนนั้นล่ะ คุณภูมิที่เดินเข้าหาพรชีวาแล้วก็บอกว่านี่คือลิงตัวที่ 6 แล้วก็เดินไปหาพรชีวา ได้ขอพรชีวาแต่งงานต่อหน้าทวดอ่อน ซึ่งงานนี้ทวดอ่อนก็ลงมาร่วมแจมกับหลานทุกคนด้วย และเขาก็ขอโทษทวดอ่อนที่มีความสุข ได้เห็นหลานๆมีความสุขกัน ซึ่งทวดอ่อนก็ได้บอกว่าถ้าย่าเอียดยังอยู่เขาก็คงจะมีความสุขด้วย และในตอนนี้สรุตที่กลับไปทำงานเป็นเลขาท่านทูตที่สวิตเซอร์แลนด์เช่นเดิม ทิ้งให้ชีวันนั้นรู้สึกใจหายที่ไม่ได้เจอกับพี่สรุตอีก ทำให้ชีวันนั้นได้ร้องขอให้พี่อาศิระช่วยตามหาพี่สรุตกลับมา อาศิระที่สัญญาว่าพวกพี่จะสู้ให้เต็มที่เพื่อให้คุณสรุตกลับมาเมืองไทย ในที่สุดชีวาก็ได้รู้ข้อมูลของพี่สรุตแล้วรีบวิ่งมาบอกกับพรชีวาที่เลี้ยงดูชีวันอยู่ ซึ่งพรชีวาคือคนที่จะไปประชุมและที่นี่ทำงานที่นี่ ชีวันได้รู้สถานที่ตำแหน่งและเมืองเวลาพร้อมทั้งหมดแล้ว และทำให้ชีวันคิดว่าจะไปตามหาหัวใจกลับมา ชีวันและพรชีวาได้ชวน คุณภูมินั้นไปด้วยทำให้ชีวันได้ไปขออนุญาตทวดอ่อน และในตอนนี้ค่าเงินบาทก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ทวดอ่อนก็คิดว่าในตอนนั้นชีวันและพรชีวาต้องกลับมาเมืองไทย ทั้งๆที่ยังเรียนไม่จบ จึงอนุญาตให้ชีวัน และพรชีวานั้นกลับไปเรียนต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ได้ ทำให้พรชีวาก็ได้ไปกับคุณภูมิด้วย และก็เจ้าตัวเล็กมาเป็นบุตรบุญธรรม ทำให้พรชีวาตามไปสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกับชีวันและพรชีวาดีใจมาก ที่ได้กลับไปสวิตอีกครั้ง ชีวันตามหาคุณสรุตจนได้เจอและได้ยอมรับความรักกับคุณสรุตซึ่งคุณสรุตได้พาชีวัน พรชีวาและคุณภูมิไปเที่ยวในดินแดนความฝันของสวิตเซอร์แลนด์ที่มีความสวยดั่งต้องมนต์สะกด ซึ่งคุณสรุตได้ยื่นเรื่องขอกลับมาทำงานที่ประเทศไทยตามเดิม หลังจากที่ชีวันและพรชีวาเรียนจบ คุณสรุตได้ลงใต้เพื่อไปสู่ขอชีวันจากแม่กฐินและพ่อคราว แม่กฐินก็ยอมรับคุณ ซึ่งแม่กระถินก็ได้ยกชีวันให้กับคุณสรุตโดยที่ไม่อคติด้วยกันอีกแล้ว และยกชีวันให้คุณสรุตนั้นด้วยความเต็มใจ และได้เห็นว่าคุณสรุตนั้นได้พิสูจน์รักแท้ที่มีต่อชีวัน หลังจากที่ชีวันและพรชีวาเรียนจบ วันนี้ที่วังจุฑาเทพได้มีงานใหญ่หลังจากที่เคยเงียบเหงาสงบมานานกลับมาคลึกครื้นอีกครั้ง ไม่ได้มีงานแต่งระหว่างหม่อมหลวงสรุตและชีวัน และหม่อมหลวงพรชีวา หม่อมราชวงศ์ธราธรอธิบดีกรมศิลปากร หม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ หม่อมราชวงศ์รัชชานนท์ผู้บริหารสูงสุดของห้างเจที หม่อมราชวงศ์รณพีผู้บัญชาการทหารอากาศ หม่อมราชวงศ์ปวรรุจอดีตเอกอัครราชทูต แห่ขบวนหันหมากทั้งห้า อศิระ ฉัตรเกล้า รณจักรที่ยืนเคียงข้างคุณสรุต คุณภูมิ และชีวัน และพรชีวาก็แอบลุ้นอยู่ ในวันนี้จะเป็นวันที่จู่ๆความทรงจำที่มีความสุขมากที่สุดในพรชีวัน สิงห์จุฑาเทพ และก็สะใภ้จุฑาเทพ สู่ขอ ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ แต่ละคนต้องผ่านอุปสรรคกันมาอย่างมากมายเพื่อพิสูจน์รักแท้ที่มันช่างคุ้มค่าและน่าภาคภูมิใจ ซึ่งทุกคนมั่นใจและพร้อมจะสร้างตำนานความรักที่สวยงามไปกับดวงใจเทวพรหมกับชีวันเจ้าสาวสุภาจุฑาเทพคนล่าสุด ซึ่งทวดอ่อนมองดูหลานชายทั้งห้าและบัดนี้ ทวดอ่อนบอกว่าถ้าหม่อมเอียดยังมีชีวิตอยู่ก็คงภาคภูมิใจไม่น้อย ที่ได้เห็นห้าลิงจุฑาเทพกำลังวิ่งไล่จับเด็กๆที่กำลังหัดเดินอยู่ในสนามหญ้าหน้าวังจุฑาเทพนั่นเองค่ะ สามารถติดตามละครพรชีวันในตอนจบ EP ที่ 15 และ 16 ได้ในวันที่ 30 และ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ